ทำให้กูอายเรื่องเกงในเรื่องสารวัตรกูเลยเนี่ยแล้วคนที่อายจะเป็นคนแถวบ้านกูเนี่ย แล้วมึงจะมาดูถูกผมทำหอยมุกแต่ร้าน
ใครถามอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่
ไม่ได้ฟังมา
แต่สมัยเด็กๆที่ไปมันไม่มี
เวลาพระนอนเลย
สะพานคอนกรีตทำไมเองทิ้งมันก็นั่งร้องไห้ร้องอะไรกันอยู่ที่2 3เนี่ยเบิร์ดบอกว่าเบิร์ดไม่เอาหรอกใช่ป่ะเพราะเบิร์ดเพิ่งออกมาจากคุกใช่ป่ะ แล้วที่อยู่ในคุกเบิร์ด บอกว่ามึงทิ้งกับเบิร์ด เบิร์ดบอกว่า เบิร์ดอยู่กับเธอมาหลายปีใช่ป่ะตั้งแต่ปี43แล้ว แล้ว ทั้งที่กูต้องคิดอะไรกูคิดได้ ไอ้เรื่องกล้องถ่ายรูปกูแต่กูไม่คิดแต่กูต้องเครียดว่ามึงใช้กูเป็น10 ปี ถามว่าจริงไหม47ออกมากูออกมา50มีเรื่องอีออยไหมเรื่องอีจอยไหม เรื่องอีเก๋หน้าบ้านไหม
ยื่นอีกเดี๋ยวยื่นอีก
เข้าไป
นะ
ผู้เกี่ยวข้องหลายคนจังเลย สาวเยอะเนี่ยดูดิเห็นอย่างนี้เถอะ
ถามว่ากูผิดอะไรกูเรียกแทงเขา
หวง
เรียกแทงไม่ได้แต่กูกลับมาเรื่องกูว่า
เนี่ยตรงนี้เลย
อนาคต
เปิดน้ำเปิดน้ำ เข้าเปิด
มีในบ้าน
เข้าได้เนี่ย เข้าบ้านนี่เดี๋ยวเราขึ้นไป
ลงมาลงมา ลงมา ไม่วิ่งบ้านมันล็อก
ลงมา
โอ้โหมาไง
ลงมา ไฟช็อต เฮ้ยไฟช็อตเหรอไฟช็อตไหน ฮะไม่ใช่ไปเล่นเอากันเอาลงเลยกันเอาอยู่ตรงไหนอะ เปิดจบแล้วเปิด
นี่อยู่ในบ้านนี่ทำไม
เอาลงมาไม่ได้เลย ลงมาแล้ว ลงมา ลงมา
มีก่อนนะมีก่อนนะ
ก็นายขึ้นไปอยู่ข้างบนอย่างนั้นเบิร์ดขึ้นไปอยู่ข้างบนอย่างนั้นยายเขาก็เดือดร้อน ฮะ
ทำไมบ้านเบิร์ด
ก็นั่นไงแต่ยายเขาก็เดือดร้อนเขาก็อยู่ในบ้านไม่ได้ มาเชื่อพี่เขาว่ามา
ทำอะไรเลยเบิร์ดก็สูงไปเฉย
ก็แต่มันไปอยู่บนหลังคาแล้วยายเขาเข้าบ้านไม่ได้
ก็หลังคาบ้านพ่อเบิร์ดบ้านจะยิ้มทำไมอ่ะยิ้ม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 ทำไมอ่ะ เออยิ้ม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 ทำไมอ่ะ
ลงมา
เออบ้านยิ้ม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 อะไรอ่ะ
กันนอกแล้ว
เห็นหน้าไม่ได้เห็นหน้าน้ำเข้า
เอาเบิร์ด เอาหน้าอย่าดื้อเลยนะ มา มาวางมีดอย่างเดียวแล้วก็ลงมาดีๆ น้ำฉีดแล้วก็โฟกัสเลย
เออพี่ไม่เคยไปทำอะไรเดือดร้อนใคร
โอ้โหมันวิ่งตก
มึงยังไม่ลงเลยเขาจะออกกันเด้อ
เอาทำร้ายไปเลยทำร้ายทรัพย์สินบ้านผมไปเลยเอาแล้วเดี๋ยวไปมาชดใช้ด้วยนะ
มึงไงก็ทำบ้านมึงพังแล้วไอ้เหี้ยมึงยังเบือกแตกชดใช้ทำเองนี่แหละ คือเบือกแตกเบือกแตกน่ะใครทำอ่ะ
ไม่มีคน
เหยียบแตกลูกบัว
ผมยกมืออยู่นะ
ถึงมีนะ
เอา
โอ้โหทำเป็นจับงูเลย
เออดึงมืออีมีมีดไว้แล้วเดี๋ยวมีดมันเอามีดมันตกอ่ะเราง่ายกว่า
โดนกระเบื้อง
ไอ้มาเอามีดไม่เอา เนี่ยอย่างเงี้ยมัดนี่เลย เดี๋ยวทำห่วงก่อนเดี๋ยวหาเชือกก่อน
ห่วงใส่ให้หนู
เออทำ
พี่เป็นไงบ้างนะพัก
แตกนิดหน่อยครับ
โดนอะไรพี่
โดนนี่ฮะโดนกระเบื้อง มันเหวี่ยงกระเบื้องลงมา เฮ้ยเพียงไม้ผมไม่พี่
สองอันเลย
ฮะ
สองอันเลย
โอ้ยนี่เชือก
มาขึ้น
เฮ้ย
บ้าไหม เอาไว้ที่ไม่ได้อะไรเนี่ยก็บอกอาจารย์ครับที่เรา ว่ามีความ
เดี๋ยว ของมันมือไม่ได้
ของมือมันของมือมันต่อยของมือมัน
เป่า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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เป่าไว้เป่าเป่าเป่า
ทำห่วงไอ้นี่ เฮ้ย
เดี๋ยว
เข้ามาเลยเข้ามาอยู่นี่เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้า
น้ำน้ำน้ำ
ฉีดดิน้ำเนี่ย
น้ำน้ำ
เดี๋ยวตกแล้วเดี๋ยวตกแล้ว
เฮ้ยมึงลงไหม
ไปดิไปดิ
มึงทิ้งดิ มึงทิ้งดิไอ้เบิร์ด
ลุกมา
มึงทิ้งมึงสู้ไม่ได้หรอกมึงทิ้งดิเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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  ป่าเว้ยป่าเว้ย
มันกำลังวนอยู่ตีมือเลยตีมือเลย
สีดิ
มือซ้ายนะพี่อยู่ ตีมือ
หมวกหมวกหมวก
ไม่ได้เข้าไม่ได้แล้วกระเบื้อง เวียงมาเวียงมาเวียงมา
วางแผนก่อนวางแผนก่อนวางแผน
เวียงมาอีก
มีอยู่มือซ้ายครับ
เวียงมาอีก เฮ้ยมึงทำเลือดมึงออก
มึงบ้าไงเนี่ย มึงไม่นอนเนี่ย บ้าเว้ย มึงรู้เรื่องที่ไหนนอนเนี่ย
ลงมา
จอยจอยจอยนี่นะเดี๋ยวน้ำไม่กิน จับไม่เป็นไรเราลงมาเอามีดลงมาก่อนโยนมีดลงมา
เดี๋ยว ตอนนี้ใช้ท่อเดี๋ยวนะ แค่ที่มือเอามีด
อย่านะไม่เอามีดลงมาแล้ว
เอามีดอย่างเดียวพอที่มือ
เฮ้ยลงมา
โยนมีดลงมาเลย
เฮ้ยเบิร์ด
มึงรื้อบ้านมึงทำไม
ลงมา
แล้วมึงเอาที่ไหนนอน
เดี๋ยวนี้ก็ต้องนี้ได้ไม่ไปก็ปะได้
แล้วกูรอมึงหน่อยมึงรื้อทั้งบ้านมึงเอาที่ไหนนอน
ไม่ไปก็ปะได้
ปะได้แล้วเปลืองแผ่นกี่บาท
เฮ้ยลงมาเร็ว
ไม่ไปป่าเยอะแยะ ไปจากไปยากมาก็เยอะแยะ
มึงเอาการ
ของผมมันความคิดของผมผมจะคิดอะไรก็เรื่องของผมก็นี่มันบ้านของผม
แต่อยู่ข้างบนก็เรียกว่าคนบ้า
ก็นี่มันบ้านของผม ผมจะคิดอะไรก็เรื่องของผมผมจะบ้านไหนก็เรื่องของผมผมอยู่ในบ้านของผมผมไม่ได้ไปคิดในบ้านของคุณไม่ได้ไปบ้าในบ้านของคุณ ผมไม่บ้าในบ้านของคุณนะ
รู้ว่าไม่ได้บ้า
ฮะ ผมไม่บ้าในบ้านของคุณนะ ฮะ
มึงลงมาลงมา
มันจะดีทำไม มีไหม
วิ่งไม่ได้ไม่ได้กลัวนะมาตั้งหลัก
ลงมาลงมาลงบ้า ลงมาลงมา
แม่หนีเช็ด
ถอยตั้งหลัก ไม่
ไปน้ำจริงๆแล้ว
ลองอีกทีนะ
ตายนี้ก็เกี่ยว
พี่อยากให้ลองอีกทีแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องว่าอย่างนั้น ไปซักเลย
ตัวยกมือเนี่ยเข้ามาได้เว้ย ไม่มีอะไรเลย เปิดดูฟังมาพี่ ข้างนอกคุยไว้นะข้างนอกคุยไว้นะ
ผมไปกินอะไรอะไรทำยังไงตรงไหนทำไมเขาถึงต้องเครียด
ช่วงเช้าพี่ไม่ได้มา
ดีก็ทำไมเองหรอกเองไม่ได้ไปทำความผิดอะไรใคร ก็บานเองแค่ลือหลังคาลือไปวะ
เราก็เถอะบอกมาเราเปียกกันอยู่
ไม่เอาเหมือนกันนะ ไปดู
โอเคนะ เขาดูแล้วผมคุยตั้งนานแล้วไม่ได้เรื่องเลย แกไม่ยอมแบบคือแกไม่คุยอ่ะ
โยนมีมาแล้วก็
คุยเนี่ย
แกจะไปเรื่องของแกอย่างเดียวเลย
ก็จบ แล้วก็อยู่มุ้งมา
ไม่ต้องมาดูแลผมหรอก
มาดูเย็น
แต่ถ้าจะทำข้อหาผมไปเอาสารมาแล้วมีความผิดที่ว่ากล่าวหาผมอะไร ถ้าถูกแล้วคนอื่นก็ถูกก็รู้ ก็บอกเขาไป
พร้อมพร้อม พร้อมเลยสองคันเลย เอาละนะเอาละนะ เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
เอาไปที่นี่เฮ้ย คอดึงมากเลย คอเลย
น้ำมาน้ำ
น้ำทีดิ ไม่ต้องกลัวมัน ทุ่งเลย เอาทุ่งเลย
ไหนมีดอ่ะ เฮ้ยไม่มีมีดแล้วไม่มีมีดแล้ว
ไม่มีมีดแล้วเข้าไปเลยไม่มีมีดแล้ว
ไม่มีมีดแล้ว เอาไปเดี๋ยวมาก่อนเฮ้ย
ด้วยระวังด้วย
เอาไปเครื่องไปเครื่อง
เอาไปไปไป
เอา น้ำฉีดน้ำฉีด ขบวนฉีด ฉีดเลย ตีตี
งัดดิงัด
มือไม้ยาว เฮ้ยขึ้นทางบ้านเขาแล้วขึ้นทางบ้านเขาแล้ว เฮ้ยลงมายอมแพ้เถอะ เฮ้ยยอมแพ้ เร็ว เฮ้ยใครเรียกใครมาวะ ใครเรียกใคร เดินไปไหน
ไม้ยาวมันอ่ะ
เฮ้ยกระจกสีเนี่ยเนาะ
ยายมาแล้ว
ยายมาแล้วยาย
เห็นเปล่าเห็นยายไหมยายอยู่นี่
เอาเบิร์ดยายมาแล้วมาคุยกับยาย
เดินมาแล้ว
จังหวะน้ำยิงไม่เข้ายิงกระเบื้อง
ฮะ
ว่าไงเขาบอกว่าไง
ยายมาเลยมาลงมาคุยยายนี่
ตัวเองด้วยนะ
จับมันนะ เราจับมันแบบเขิน
ลงมาลงมาไม่มีใครทำอะไรลงมา ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ ย้อนขามาย้อนขามา
เป่าหญ้าเป่าหญ้าไหน
เอาแกะเลยแกะมือเปล่าอ่ะ
พิงลงมาเลยพิงผมมาเลยพิงผมมาเลยพี่พิงลงมาเลยพิงมาเลย
พิงนอนลงไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เอาเนี่ยพี่ พันเลยพันเลยพันเลย จับดีเฮ้ยแกะเนี่ยไอ้ผีก็พันเนี่ยเออ ดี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 เอาแกะเลยแกะมือเปล่าอ่ะ
เป่าหญ้าเป่าหญ้าไหน
พิงลงมาเลยพิงผมมาเลยพิงผมมาเลยพี่พิงลงมาเลยพิงมาเลย
พิงนอนลงไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เอาเนี่ยพี่ พันเลยพันเลยพันเลย จับดีเฮ้ยแกะเนี่ยไอ้ผีก็พันเนี่ยเออ ดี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 
ทำแผลให้